กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนเบื้องบน ท่ามกลางหมู่เมฆสีขาวอันบริสุทธิ์ และดวงดาวนับล้านที่ส่องประกายระยิบระยับ ที่นั่นคืออาณาจักรสวรรค์อันงดงาม อันเป็นที่ประทับของเหล่าทวยเทพและนางฟ้า ณ สวรรค์แห่งนั้นมีธิดาองค์เล็กของเจ้าแม่หวังหมู่ นามว่าจื้อหนี่ หรือสาวทอผ้า นางเป็นเทพธิดาผู้เลอโฉม มีความสามารถในการทอผ้าอันเป็นเลิศ เส้นไหมที่นางทอละเอียดละออและงดงามราวกับแสงรุ้ง กลายเป็นเมฆหลากสีบนท้องฟ้า เป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ของเทพเจ้า แม้ชีวิตบนสวรรค์จะเต็มไปด้วยความสงบสุขและงดงาม แต่ในใจของจื้อหนี่กลับรู้สึกว่างเปล่า นางเฝ้ามองโลกมนุษย์เบื้องล่างด้วยความอยากรู้อยากเห็น นางปรารถนาที่จะสัมผัสชีวิตธรรมดา ชีวิตที่มีทั้งความรัก ความสุข และความเศร้า ซึ่งหาไม่ได้ในโลกที่สมบูรณ์แบบบนสวรรค์ ในโลกมนุษย์เบื้องล่าง ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมน้ำ มีชายหนุ่มผู้ยากจน แต่มีจิตใจดีงาม นามว่า นิ่วหลาง หรือหนุ่มเลี้ยงวัว เขากำพร้าบิดามารดาตั้งแต่เด็ก ต้องเลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงวัวเพียงลำพัง แต่เขาก็ยังคงทำงานอย่างหนัก และมีความเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง โดยเฉพาะวัวแก่ตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก วัวแก่ตัวนี้ แท้จริงแล้วคือเทพเจ้าแห่งดวงดาวที่ถูกลงโทษให้มาเกิดในโลกมนุษย์ ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสัมผัสโลกมนุษย์ จื้อหนี่และพี่สาวนางฟ้าทั้งหกองค์ก็แอบลงมายังโลกเบื้องล่าง เพื่ออาบน้ำในสระน้ำใสสะอาดแห่งหนึ่ง พวกนางถอดอาภรณ์ทิพย์และปีกอันงดงามออก วางไว้บนฝั่ง และลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน วัวแก่ผู้ซื่อสัตย์รู้ถึงชะตาลิขิต มันกระซิบบอกกับนิ่วหลางว่า นิ่วหลางเอ๋ย วันนี้เจ้าจงไปที่สระน้ำริมป่า เจ้าจะได้พบกับผู้หญิงที่ถูกลิขิตมาให้เป็นคู่ชีวิตของเจ้า แต่จงจำไว้ หากเจ้าอยากให้นางอยู่กับเจ้า เจ้าจะต้องซ่อนอาภรณ์ทิพย์ของนางไว้ นางจะไม่สามารถกลับสวรรค์ได้ หากไม่มีมัน นิวหลางทำตามคำแนะนำของวัวแก่ และเมื่อเขาไปถึงสระน้ำ เขาก็เห็นนางฟ้าทั้งเจ็ดองค์กำลังอาบน้ำอยู่ ด้วยความตกใจ นางฟ้าองค์อื่นๆ ก็รีบสวมอาภรณ์ทิพย์และบินกลับสวรรค์ไป เหลือเพียงแต่ จื้อหนี่ที่ยังคงงุนงงและไม่พบอาภรณ์ของตัวเอง นิวหลางเดินเข้าไปหาจื้อหนีด้วยความสุภาพ และอธิบายเหตุผลที่เขาซ่อนอาภรณ์ของเธอ ท่านเทพธิดา ข้าขออภัยที่ต้องทำเช่นนี้ แต่หากท่านยินดีที่จะอยู่กับข้าและเป็นภรรยาของข้า ข้าก็จะคืนอาภรณ์ทิพย์ให้ท่าน ข้า ข้ารักท่านตั้งแต่แรกเห็น จื้อหนีรู้สึกประทับใจในความซื่อสัตย์และจิตใจดีของนิ่วหลาง นางเห็นแววตาที่จริงใจของเขา และตระหนักว่านี่คือความรักที่นางปรารถนามาตลอด ข้า ข้ายินดี ข้ายินดีที่จะอยู่กับท่าน นิ่วหลาง นิ่วหลางและจื้อหนีแต่งงานกัน พวกเขาสร้างครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นและมีความสุข มีลูกชายและลูกสาวน่ารักสองคน นิ่วหลางออกไปเลี้ยงวัวและทำไร่ ส่วนจื้อหนีก็ทอผ้าอยู่บ้าน ชีวิตของพวกเขางดงามและเรียบง่าย ราวกับความฝันที่กลายเป็นจริง ความสุขของนิ่วหลางและจื้อหนีดำเนินไปอย่างงดงาม แต่ทว่าเทพธิดาบนสวรรค์นั้นไม่ได้รับอนุญาตให้แต่งงานกับมนุษย์ ข่าวการแต่งงานของจื้อหนีไปถึงพระกรรณของเจ้าแม่หวังหมู่ ผู้เป็นราชินีแห่งสวรรค์ และเป็นผู้คุมกฎสวรรค์อันเข้มงวด เจ้าแม่หวังหมู่โกรธจัดที่จื้อหนีขัดคำสั่งสวรรค์ นางสั่งให้เหล่าทหารสวรรค์ลงไปจับตัวจื้อหนีกลับมาในทันที นิ่วหลางและลูกๆ ต่างร้องไห้ด้วยความตกใจและเสียใจ พวกเขาพยายามที่จะรั้งจื้อหนีไว้ แต่ก็ไม่อาจต้านทานอำนาจของทหารสวรรค์ได้ จื้อหนีอย่าไปนะ ข้าจะตามเจ้าไป
นิวหลาง ลูก ลูกของแม่ แม่ไม่อยากจากไปเลย
นิวหลางอุ้มลูกทั้งสอง วิ่งตามจื้อหนีไปสุดกำลัง วัวแก่ที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย ได้กระซิบกับนิ่วหลางเป็นครั้งสุดท้าย นิ่วหลางเอ๋ย เมื่อข้าตายไป จงถลกหนังข้ามาคลุมร่างเจ้ากับลูก มันจะพาเจ้าเหาะขึ้นสวรรค์ได้ เพื่อตามหาจื้อหนี นิ่วหลางทำตามคำสั่งเสียของวัวแก่ เขาสวมหนังวัวคลุมร่างของตัวเองและลูกๆ และเหาะขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว เพื่อตามจื้อหนี เจ้าแม่หวังหมู่เห็นนิ่วหลางตามมาติดๆ นางรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก นางจึงถอดปิ่นปักผมทองคำที่สวมอยู่บนศีรษะ และขีดไปบนท้องฟ้าอย่างแรง ทันใดนั้น สายน้ำสีเงินก็ปรากฏขึ้นตรงกลางระหว่างนิ่วหลางและจื้อหนี กลายเป็นทางช้างเผือกอันกว้างใหญ่ไพศาล กั้นขวางไม่ให้ทั้งสองได้พบกันอีก นิวหลางและจื้อหนีต่างยืนอยู่คนละฝั่งของทางช้างเผือก พวกเขาได้เพียงแต่มองหน้ากัน และร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ เสียงร้องไห้ของพวกเขานั้นดังกึกก้องไปทั่วสวรรค์ เสียงร่ำไห้ของนิวหลางและจื้อหนีสั่นสะเทือนไปถึงดวงใจของเหล่านกบนโลกมนุษย์ โดยเฉพาะนกกางเขน พวกมันรู้สึกสงสารความรักที่ถูกพรากจากกันเป็นอย่างยิ่ง ในคืนวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดของทุกปี นกกางเขนนับล้านตัวจากทั่วสารทิศ จะโบยบินสู่สวรรค์และรวมตัวกันเพื่อสร้างสะพานนกกางเขน อันแข็งแกร่ง ทอดข้ามทางช้างเผือก บนสะพานแห่งนี้ นิ่วหลางและจื้อหนี พร้อมด้วยลูกๆทั้งสอง จะได้พบกันอีกครั้ง พวกเขาจะกอดกันแน่น และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบปีให้กันฟัง เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเพียงชั่วข้ามคืน ก่อนที่แสงอรุณจะมาถึง และสะพานนกกางเขนจะสลายไป และนับจากนั้นเป็นต้นมา ในคืนวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดของทุกปี นิ่วหลางและจื้อหนี ผู้ถูกทางช้างเผือกกั้นกลาง ก็จะได้มาพบกันอีกครั้งบนสะพานนกกางเขน เป็นความรักที่มั่นคงและยืนยงเหนือกาลเวลา ทุกครั้งที่ทั้งสองพบกัน พวกเขาจะร้องไห้ด้วยความดีใจและเสียใจ น้ำตาของพวกเขากลายเป็นฝนที่โปรยปรายลงมาในยามค่ำคืน เป็นสัญญาว่า คู่รักบนสวรรค์กำลังพบกัน และความรักของพวกเขาก็ยังคงเบ่งบานอยู่ในดวงดาวบนท้องฟ้าตลอดไป